สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้รีบเย็บไปแด่กระติบข้าวน้อยให้ลูกชายจ้ะ เย็บแล้วพอดีจ้ะ อันนี้คือการ พอเราเย็บเสร็จปุ๊บ เราก็ตกแต่ง เอาไม้ตีพริกเราเนี่ย แต่งมุมตรงนี้จ้ะ บ่ให้มันเป็นเส้นไม้ตอก มุมแต่งให้มันได้มุมจ้ะ แล้วก็กระแทกข้างใน ให้มันเรียบๆ จ้ะ ข้างในมันจะเรียบจ้ะ เวลาเราเย็บมันบ่เรียบเท่าไหร่นะ เราต้องใช้ไม้ตีให้มันเรียบอีกเทื่อหนึ่ง ติบข้าวน้อยลูกชายจ้ะ ลูกนี้ฟ้าวเฮ็ดจ้ะ ฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ฟ้าว พรุ่งนี้ก็คงจะเอาห่อให้ลูกชายไปเลย บ่ต้องใส่ตีนเนาะเพื่อนๆ เพราะมันเป็นติบข้าวห่อ มันมีอยู่ลูกหนึ่งแล้วของลูกชายนะ เฮ็ดให้แล้วหว่างหนึ่งเนี่ยแล้ว เพิ่นว่ามันลูกใหญ่ ก็เลยต้องเฮ็ดให้เพิ่นอีก แล้วละลูกน้อย ติบข้าวด่วน ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่น มื้อนี้ฝนตกจ้า ตกๆ หยุดๆ ตกๆ หยุดๆ แล้วก็แดด นี่ตกไปหว่างหนึ่ง นี่ก็แดดอีกแล้วเนี่ย ว่าไปตัดไม้ ได้ไปบ่ฮึ จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว มื้ออื่นก็ได้ห่อให้เขาเนี่ย เขาว่าถ้าลูกใหญ่หน่อยหนึ่ง เขาว่ามันพกยาก เกะกะ จักอีเกะกะเฮ็ดหยังเนาะ ห่อข้าวไปกินนะ ลูกหั้นได้สองเวลา ถ้าห่อเต็มๆ แอบอย่างเงี้ย มันสิได้มื้อเช้ากับตอนเที่ยง แต่นี่เวลาเดียวเนี่ย เที่ยง ถ้าห่อเช้าก็ปิดยองๆ อย่างนี้จักหน่อยหนึ่ง นี่นะไง ถ้าเขาบอกว่าแม่ห่อสองเวลาก็อียองๆ แบบนี้จ้ะ แต่ถ้าว่าแม่ห่อเที่ยงเทื่อเดียว อย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้แล้วแล้วเนี่ย สิได้ห่อมื้ออื่นนี่ละจ้ะ ติบข้าวด่วนฟ้าวเฮ็ด เลยบ่ได้รีวิวให้เพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเย็บลูกนี้จะสิรีวิวให้เพื่อนได้เบิ่งเด้อ นี่ก็ประมาณเย็นๆ นะคะ นี่ก็อีเย็บ มื้อนี้ต้องได้สองลูกนี่ อันนี้แล้วไปแล้วจ้ะ อันนี้รอนี่ รอตะเหลียวห่อนี่ ตัวนี้จ้ะ ขูดแล้วก็ขัด เพราะว่าตากแดดเรียบร้อยละ ขูดแล้วก็มาขัด แต่รอขูดก่อน ยังบ่ได้ขูดจ้ะเพื่อนๆ ขัดแบบนี้จ้ะ ขัดให้มันเป็นตะเหลียวห่อให้ได้ รอตัวนี้ แล้วก็อีรอตัวนี้ อุดสองชั้น อันนี้ลายสองจ้ะ ตอกต้องนิ่มจ้ะ นิ่ม ลายสองมันละเอียด จะมารีวิวให้เพื่อนๆ ได้ดูเนาะ ขั้นตอนทำกระติบข้าวนะ มันหลายขั้นตอนนะ อยากให้เพื่อนๆ ได้เห็นว่ามันหลายขั้นตอนแท้บ่ กว่าได้ลูกละ 200 300 นี่เบิดมื้อ นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวก็อีขัดลายนี่ให้เพื่อนๆ ได้ดูเนาะ อันนี้จะฟ้าวขูด เดี๋ยวขูดทีหลังก็ได้จ้ะ เบิดละ เหลือแค่นี้นะ ที่เอาออกจากป่ามาจากตากแดดได้แค่นี้ นี่ก็ได้ประมาณติบข้าวอีกห้าหน่วย เพราะว่าสานเสร็จแล้วได้ 10 ลูก ไปตัดไม้มาสามลำได้ 10 ลูก 10 ลูกกับนี่จ้ะ อันนี้พี่กับน้องยังบ่เสร็จเทื่อ อันนี้ฝาสุดท้ายนะ อันนี้แม่เสร็จแล้ว อันนี้ลูกนะ คู่นี้เสร็จตอนไหนบ่รู้นะ อีเป็นมื้ออื่นหรือ น่าจะเป็นมื้ออื่นนะคู่เนี้ย เพราะวันนี้จะรีบเฮ็ดตัวนี้ก่อน จะสานตัวนี้เพื่ออุดตัวนี้จ้ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆ ดูสานลายขัดสองเนาะ อันนี้เสร็จละ งานด่วน นี่จะเครื่องมือ ก่อนจะเย็บ ก่อนจะเย็บ ใส่ตัวนี้ เจาะนำไปก่อนจ้ะเพื่อนๆ นำรูไปก่อน แล้วถึงเอาเข็มนี้เย็บ อันนี้อุปกรณ์ อุปกรณ์ทำจักสานจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จักสาน ที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้จ้ะ อันนี้สำคัญที่สุด เริ่มจากไปตัดไม้จากตอกจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าลายขัด ลายสอง อุดกระติบข้าวของเรานะ เดี๋ยวจะขัดให้เพื่อนๆ ได้ดูเนาะ นี่คือตอกจ้ะ ตอกที่เราขูดเรียบร้อยละ ขูดแล้วจ้ะ อ่อนนิ่มจ้ะ นี่จ้ะ ต้องใช้ไม้เหนียว เดี๋ยวจะขัดให้เพื่อนๆ ได้ดูเนาะ ได้ขากล้องมาใหม่จ้า บ่งั้นเพื่อนๆ จะบ่เห็นหรอกว่าเวลาวิธียายอั้มสานยังไง เพิ่งดาวขากล้องมาใหม่จ้ะ เห็นบ่เพื่อนๆ นี่เนาะ นี่คือลายสองจ้ะเพื่อนๆ ลายสองก็ขัดสอง จับขึ้นมาสอง วาง แล้วก็อยู่ข้างล่างสอง แล้วยกขึ้นมาสองเส้นจ้ะ ขัดไปเลยจ้ะ ยกขึ้นสอง ขัดไว้สอง เขาเอิ้นลายสอง มันเป็นลายละเอียดจ้ะ มันต้องใช้ตอกอ่อน เห็นเนาะ นี่จ้ะ ขัดแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่เลย เดี๋ยวให้แดดออกดีๆ ก่อน สิพาเพื่อนๆ ไปตัดไม้ สิเอามาเฮ็ดหวดจ้ะ รอบนี้ต้องดูไม้ป้องยาวๆ จ้ะ สิเอามาเฮ็ดหวดแล้วสิมารีวิวให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะ สานหวดนึ่งข้าวจ้ะ ได้รีวิวให้เพื่อนได้เบิ่งก็ประมาณนี้นะจ๊ะ จะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเห็นคักๆ มันคงบ่คักหรอก ถ้าบ่มีอีกมือหนึ่งจุนให้เบิ่งอะเนาะ นี่ จับสองเส้น ลายสอง จับขึ้นมาสอง จับขึ้นมาสอง แล้วก็อันนี้เอาไว้สอง วิธีการจับ จับแบบนี้ จับขึ้นได้หมดเลยเนี่ย อันเนี้ย นี่เอาไว้สอง อันนี้ขึ้นมาสอง คือลายสอง แล้วก็เอาตอก เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย พรมน้ำตลอดจ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ ได้มารีวิวให้เพื่อนๆ ได้ดูจ้ะ เวลาเราสานไอ้ที่อุดเนี่ย มันก็สานประมาณนี้จ้ะ ใจรักเด้อ ใจบ่รักเฮ็ดบ่ได้ดอก ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ จ้ะ แค่นี้นะเนาะเพื่อนๆ ได้มารีวิวให้เพื่อนๆ ได้ดูเนาะ ก็เสร็จละ เดี๋ยวยายอั้มจะมาขูดตัวนี้ต่อจ้ะ ขูดตัวนี้ อันนี้ก็เก็บแล้ว เพื่อนๆ ช่วยเบิ่งคลิปให้ได้เด้อจ้า แค่นี้เนาะ บ๊ายบายจ้า